Put your hands up!
กราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของช่องเฮียบังสายปั่น V3 กันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกมสล็อตโรมาอีกเช่นเคยนะ ทุน 112 บาทนะครับผม bet 3จะเฟี้ยวไหมไม่ออกเลยจ้ะอ่ะ bet 1ได้ดึงไป bet 3นะครับผม ลองดูนะ bet 1ดึง bet 3 5ไม้เทอร์โบ1ชุดจ้ะ ลอง ใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วนะครับผมบังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ทางช่องบังด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องบังนะครับ ไปจ้ะ การเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษาไปหาใคร สวย มา แน่นเตี้ยแน่นเตี้ย แน่นเตี้ย แน่นเตี้ยขวานลงมาสวย แน่นเตี้ย เอาไปจ้าเบ็ด3ทุกคน ลองดึงกันไปจ้ะโอ้โหไม่แตกเลย 5-6 ไม้อยู่นี่แหละ โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ยโอ้โห สุดประเทศ ยึดแค่ โอ้โห ออกแบบนี้พี่ก็จิบ ชารอสิจ๊ะ อย่าหายนาน มายาวๆหน่อยจ้า ออกมายาวๆหน่อยจ้า เน้นๆให้พี่ลูก เน้นๆให้พี่ทีลูก เน้นๆให้ทีลูก เน้นๆให้ทีจ้ะ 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 สวย เน้นๆมาเลยเน้นๆไปเลยจ้า เน้นๆไปเลยจ้า บึ้มสักทีดิลูกบึ้มสักที บึ้มสักทีดิลูก บึ้มสักทีดิลูก บึ้มสักทีสิจ๊ะ บึ้มค่ะ ไปจ้ะยาวๆจ้ะ โอ้โห ฟาดไปจ้ะฟาดไปจ้ะ ใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วบังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ทางช่องบังด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องบังนะครับ ขอเน้นๆที เน้นๆทีจ้ะ เน้นๆทีจ้ะ เน้นๆไปเลยลูก เน้นๆไปเลยจ้ะ เน้นๆไปเลยจ้า เน้นๆไปดีจ้าโอ้ย free spin ไปบึ้ม บึ้บที บึ้มอีกที บึ้มอีกที เหนียวไปเลยจ้าคนดี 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 ไปจ้า ไปจ้า ไปจ้า28 แต้มเบาๆครับผม ไปจ้า ไปจ้า ยาวๆจ้ะ ยาวๆจ้ะ โอ้โห ไปจ้าสวย สวยโอ้ย สวย สวยมากลูกสวยมากลูก สวยจ้ะ สวย อื้อหืออ่ะ ไม่ไหวอย่าฝืน เดี๋ยวมันจะรื่นไปกว่านี้นะครับผม การพนันมีได้มีเสียไม่ต้องไปซีเรียสจ้ะอ่ะใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วบังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ทางช่องบังด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องบังนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้บังขอตัวก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบพระคุณครับ